ผมว่านะครับถ้าน้องทั้งหมดเนี่ยโตขึ้นไปสีน่าจะสวยน่าดูเลยนะครับ ดูจากน้องที่อยู่ด้านในสุดนะครับ แค่ขนหนามที่หัวออกมาเนี่ยก็ดูแล้วนะครับว่าน่าจะสวยแน่นอนครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับชินที่ช่องชินสตูดิโอนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดู นกหงส์หยกสายหวานนะครับ แล้วก็สีสวยๆที่บ้านชินสตูดิโอนะครับทุกคนครับ หลังจากที่เมื่อตอน ไหนไม่รู้ละทุกคนครับที่ผมเนี่ยได้ทำการจับคู่น้องนกหงส์หยกสายหวานนะครับทุกคนครับ ผมเลยเนี่ยอยากจะให้ทุกคนไปดูนะครับ ว่าน้องเขาเนี่ยสวยแค่ไหนนะครับ ทุกคนครับ โอเค ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราเข้าไปในโรงเรือนกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาทุกคนไปดูนกหงส์หยกสวยๆแล้วก็เด็ดๆที่สุดของบ้านเลยนะครับทุกคนครับ จะมีคู่ไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะครับทุกคนครับ มาที่คู่แรกเลยครับ คู่นี้เป็นคู่แห่งความภาคภูมิใจมากๆเลยครับ ก็คือ คู่ของนกหงส์หยกเรนโบว์นะครับทุกคนครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะว่า ผมเนี่ยไม่ได้เพาะเลี้ยงเองนะครับทุกคนนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไปรับมาจากที่ฟาร์มนกหงส์หยกนะครับทุกคนนะที่อยู่ อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายนะครับทุกคนครับ ตรงนี้นะครับจะมีนกหงส์หยกเรนโบว์เป็นพ่อพันธุ์นะครับทุกคนนะครับ ส่วนนกหงส์หยก ตัวเมียเนี่ยเป็น นกหงส์หยก clear wing หน้าเหลืองนะครับ ทุกคนครับ ตัวนี้ก็ใกล้จะเป็น rainbow แล้วนะครับ ถ้าเป็น จะเรียกว่าอะไรถ้าเป็น opaline ครับทุกคนครับ ก็จะกลายเป็น rainbow แล้วนะครับ ทุกคนครับ ผมว่าตรงนี้นะครับ ถ้าออกลูกมาเนี่ย น่าจะเป็น rainbow นะครับ ทุกคนครับ เพราะว่าพ่อเขาเนี่ยก็เป็นนกหงส์หยก rainbow ส่วนแม่เขาเนี่ยก็สีใกล้เคียงกับ rainbow มากๆเลยนะทุกคนนะผมว่า น่ามีสิทธิ์เป็นไปได้อยู่นะที่ลูกจะออกมาเป็น rainbow นะครับทุกคนครับ มาต่อกันที่กรงนี้นะทุกคนครับ สีหวานสุดไปเลยนะครับ ทุกคนครับพ่อพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นสเปงเกิลนะครับทุกคนครับสเปงเกิลหน้าเหลืองครับทุกคนครับ ถ้าหัวเกรียบหน่อยนึงเนี่ยก็น่าเป็น rainbow แล้วนะครับ ทุกคนครับ ส่วนแม่พันธุ์เนี่ยก็เป็น fancy pied นะครับทุกคนครับ ลายปีกเนี่ยก็จะไม่เต็มแล้วก็ออกจะสีขาวๆหน่อยนะครับทุกคนครับ ส่วนคู่นี้นะครับ ถ้าให้ลูกออกมาเนี่ยก็น่าสวยแน่ๆเลยครับทุกคนนะแม่พันธุ์เขาเนี่ย ก็ออกสีขาวๆครีมๆอย่างนี้นะครับส่วนพ่อพันธุ์เขาเนี่ยก็ ลายปีกเป็นเหมือนเกล็ดปลาเลยครับทุกคนก็ สวยไปอีกแบบนึงนะครับทุกคนครับ แล้วคู่นี้นะครับผมว่าเขาเนี่ยน่าจะให้ลูกกับผมในอีกไม่นานแล้วนะทุกคนครับเพราะว่า ตัวเมียเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ารังแล้วนะครับส่วนสีจมูกเนี่ยก็เริ่มเข้มแล้วนะครับทุกคนครับ หนูออกลูกไวๆนะอยากจะเห็นลูกของหนูอะ มาต่อกันที่กรงนี้นะครับทุกคนครับกรงนี้เนี่ย ยังแยกไม่ออกเลยครับทุกคนครับว่าตัวไหนตัวผู้กับตัวเมียครับทุกคนครับ เพราะน้องเขาเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับทุกคนครับ กรงนี้เนี่ยก็จะมีนกหงส์หยกสเปงเกิลนะครับทุกคนครับนกหงส์หยกสเปงเกิลเนี่ยลายปีกเข้มมากครับทุกคนชัดมากๆคนมาดูสิครับทุกคนครับนี่ เห็นไหมครับทุกคนครับลายปีกเข้มสุดๆเลยครับเหมือนปลายิ่งกว่าตรงนี้อีกครับทุกคนครับส่วนอีกตัวนึงเนี่ยก็จะเป็นนกหงส์หยกโอพลายนะครับทุกคนครับหรือหนกหงส์หยกลายหยาบนั่นเองนะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ สวยใช้ได้ครับทุกคนนะครับ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยจะยังไม่ใส่รังเพาะนะครับหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยยังเห็นว่าน้องเขาเนี่ยยังเด็กอยู่นะครับทุกคนนะครับสองเลยก็คือผมเนี่ยยังไม่รู้เพศที่แน่ชัดของน้องเขานะเพราะว่าน้องเขาเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปก็คือยังเด็กอยู่นะครับสีจมูกก็ไม่เข้มโอกาสถูกเนี่ยก็ประมาณ 80% นะครับทุกคนครับเหมือนกับกรงของนกหงส์หยกเรนโบว์กรงนี้เลยนะครับทุกคนครับเมื่อตอนที่ผมเนี่ยถ่ายคลิปนะครับผมเนี่ยก็ให้นกหงส์หยกเรนโบว์เนี่ยเข้าคู่กับ FBG นะครับทุกคนครับแต่ถ้าว่า FBG เนี่ยกลายเป็นตัวผู้นะครับทุกคนครับผมเลยต้องเปลี่ยนเป็นนกหงส์หยกเคลียร์วิงหน้าเหลืองตัวนี้แทนนะครับทุกคนครับ มาต่อกันที่คู่ที่4นะครับทุกคนครับคู่นี้เนี่ยก็มีลูกแล้วนะครับทุกคนครับเลยไม่ออกมาเลยครับทุกคนครับดูสิครับทุกคนครับ พ่อพันธุ์ออกมาแล้วครับทุกคนครับ พ่อพันธุ์เนี่ยก็จะ เอ้า หายเข้าไปอีกแล้วครับทุกคนครับสงสัยต้องเรียกเข้ามาแล้ว ออกมาหน่อย อันนี้ พ่อพันธุ์นะครับก็เป็นสีสเปงเกิลนะครับทุกคนครับ สวยนะครับทุกคนครับส่วนแม่พันธุ์เนี่ยก็จะเป็น หนูอยู่นิ่งๆหน่อย มองไม่ได้ แม่พันธุ์เนี่ยจะสีออกครีมๆนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราเนี่ยมาดูลูกเขากันดีกว่านะครับทุกคนครับ นี่นะครับในรังเนี่ยก็จะมีนกหงส์หยกอยู่4ตัวนะครับทุกคนนะครับส่วนไข่อันนั้นน่าจะไม่ฟักแล้วนะครับทุกคนครับเขาน่าจะตายโคมนะครับทุกคนครับ ผมว่านะครับถ้าน้องเขาหมดเนี่ยโตขึ้นไปสีน่าจะสวยน่าดูเลยนะครับดูจากน้องที่อยู่ด้านในสุดนะครับแค่ขนหนามที่หัวออกมาเนี่ยก็ดูแล้วนะครับว่าน่าจะสวยแน่นอนนะครับทุกคนนะครับ มาปิดท้ายด้วยคู่ของสเปงเกิลแล้วก็เลสวิงนะครับทุกคนครับคู่นี้เนี่ยเขาเนี่ยก็รู้สึกเหมือนว่าจะไม่เข้าคู่กันเลยนะครับทุกคนครับ เพราะว่าผมเนี่ยแทบไม่เห็นน้องเขาเนี่ยมาคอเคลียร์กันเลยครับทุกคนนะ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะให้โอกาสน้องเขานะครับ ถ้าน้องเขาเนี่ยยังไม่คอเคลียร์กันอีกเนี่ย ผมก็อาจจะต้องเปลี่ยนคู่แล้วนะครับ ทุกคนครับ แล้วผมเนี่ยก็มีความคิดอยู่ในหัวแล้วนะว่าจะสลับตัวไหนดีถ้าน้องเขาเนี่ยไม่เข้าคู่กันนะมีแผนสำรองไว้แล้วนะครับทุกคนครับ ใครที่อยากเลี้ยงนกหงส์หยกนะครับ ก็สามารถที่จะทักมาที่เพจบุญแก้วฟาร์มนะครับ ทุกคนครับ ย้ำนะครับผมเนี่ยอยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับทุกคนครับ ถ้าไปจังหวัดอื่นเนี่ย อาจจะต้องมีค่าส่งนะครับ ทุกคนครับ แต่ถ้าในจังหวัดเชียงรายเนี่ยผมส่งให้ฟรีนะครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับหงส์หยกที่บ้านผมเนี่ยถูกสุดๆไปเลยนะครับ ทุกคนครับ ไม่ว่าจะเป็นนกลงรังหรือนกลูกป้อนเนี่ยราคา 100 บาทนะครับ ทุกคนครับ ค่าส่งนกต่างจังหวัดเนี่ยก็จะอยู่ที่ 300 บาทถึง 500 บาทนะครับทุกคนครับ ส่วนถ้าภาคใต้ก็อาจจะ 1,000 เลยนะครับ ทุกคนครับ แต่ในเมืองเชียงรายผมเนี่ยส่งฟรีนะครับ ทุกคนครับ โอเคครับถ้าคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยครับ เพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย